สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผม นายชัยเวชเสถียรโชติ ชีวิตของผม สมัยที่ผมเป็นเด็ก ผมมีความสุขมาก วันๆก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก คิดเพียงอย่างเดียวว่า วันนี้แม่จะทำกับข้าวอะไรให้กิน แม่จะให้เงินไปกินโรงเรียนเท่าไหร่ สมัยเด็กๆแม่เคยถามผมว่า โตขึ้น ลูกของแม่อยากจะเป็นอะไร ผมบอกแม่ว่า ผมอยากจะเป็นตำรวจ อยากจะช่วยเหลือสังคม แม่รับปากผม ว่าจะส่งให้ผมเรียนสูงๆจนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ผมเรียนถึงระดับอนุปริญญา เรียนสูงมาก ก็มีเพื่อนมาก แต่ผมไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เพื่อนคนไหนบ้างที่จริงใจกับผม ผมรู้เพียงอย่างเดียวว่า ปีนี้เป็นปีสุดท้าย ผมจะต้องเรียนให้จบ ได้เกรดเฉลี่ยสูงๆทำให้แม่ภาคภูมิใจ และปีนั้นเอง แม่ผมโชคร้าย แม่ล้มป่วย ผมพาแม่ไปหาหมอ หมอบอกว่า แม่ป่วยเป็นโรคหัวใจ แม่ จะต้องหยุดทำงาน แม่ไม่สามารถไปทำงานได้ แม้กระทั่งขึ้นสะพานลอย แม่ยังบอกว่าเหนื่อยขอพักก่อนได้ไหมลูก ตอนนั้นผมสับสนมาก เรียนก็อยากเรียนให้จบ สงสารแม่ก็สงสารแม่ และในที่สุด เพื่อน ที่เคยคบกัน เรียนมาด้วยกันแนะนำผมว่า เขามียาอยู่ชนิดหนึ่ง ถ้าผมได้ลองใช้แล้ว มันจะทำให้ชีวิตของผมดีขึ้น จะทำให้ผมเรียนเก่ง มีร่างกายที่แข็งแรง ผมหลงเชื่อเพื่อน มาลองใช้ยาตัวนี้ดู แรกๆก็ใช้น้อย แต่ความต้องการยามีมากขึ้น งานการที่เคยช่วยแม่ ปล่อย ไม่สนใจ กลับถึงบ้าน หมกตัวอยู่แต่ในห้อง คิดอยู่อย่างเดียวว่า จะหาเงินที่ไหนไปซื้อยามาเสพ ในที่สุด แม่จับได้ ว่าผมติดยาเสพติด ตอนนั้นผมยอมรับว่าผมกลัวมาก กลัวว่าแม่จะไล่ออกจากบ้าน กลัวว่าแม่จะไม่ให้ผมเรียนต่อ แต่แม่ไม่เคยพูดคำนั้น แม่นั่งร้องไห้ เรียกผมเข้าไปหา ถามผมว่า ลูกติดมานานหรือยัง เลิกได้ไหม ไหนลูกเคยสัญญากับแม่ ว่าลูกอยากเป็นตำรวจ ผมรับปากแม่ ว่าผมจะเลิก แต่คำพูดของผม ผมไม่เคยได้ปฏิบัติตาม กลับหนักขึ้นกว่าเก่า วันไหนถ้าแม่ไม่อยู่ ผมจะกลับเข้าบ้าน ขโมยเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านไปขาย และบอกแม่ว่าพี่เอาไป บ้านมีแต่เรื่อง แต่ในที่สุด วันที่สิบเก้ามิถุนายน ส สองห้า สามแปด ผมจำได้ทุกวันนี้ และจะไม่ขอลืม วันนั้นเป็นวันเสาร์ ผมต้องการยามาก ผมบอกแม่ว่า แม่ครับผมขอเงินสองร้อยบาท จะไปซื้ออุปกรณ์จัดการเรียนเพื่อน แม่บอกผมว่า พรุ่งนี้ได้ไหมลูก เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวแม่จะหาให้ นี่หรือแม่เหลือแค่สามร้อย แม่ต้องไปหาหมอ ผมไม่ฟังคำพูดของแม่ เข้าไปแย่งเงินกับแม่ ผลักแม่ผมล้มลง เข้าไปแย่งเงินเอาเงินสองร้อยบาทไปซื้อยามาเสพกับเพื่อนอย่างมีความสุข แต่เวรกรรมมีจริง วันนั้นช่วงเย็น ผมกลับเข้าบ้าน มีผู้ชายสองคน เดินเข้ามาหาผม เขาจับผมเอาหน้าคว่ำกับพื้น เอาเท้าเหยียบที่หลังผม ใส่กุญแจมือ พาผมไปที่โรงพัก ตั้งข้อหาว่า มียาเสพติดไว้ในครอบครอง ระหว่างที่อยู่ที่โรงพักผมคิดเสมอว่า เดี๋ยวเพื่อนก็ต้องมาเยี่ยมผม เพื่อนต้องไม่ทิ้ง แต่ความคิดของผมผิด คนที่มาเยี่ยมผมคือน้อง น้องบอกว่าแม่ไม่มาเยี่ยมพี่หรอก พี่ทำแขนแม่หัก ตอนนั้นผมคิดว่าผมอยากตาย แต่คืนนั้นสี่ทุ่ม แม่ แขนข้างหนึ่งแกเข้าเฝือก อีกข้างหนึ่งแกหิ้วข้าวมันไก่ กับน้ำเป๊ปซี่กระป๋องเดินมาหาผม คำพูดแรกที่แกพูดกับผมแกถามว่า ลูกหิวข้าวไหม ไม่ต้องกลัวแม่ซื้อข้าวมันไก่กับน้ำเป๊ปซี่ที่ลูกชอบมาฝาก แม่จะหาทางช่วยลูก แม่ไม่ทิ้งลูก คืนนั้นแม่ทำทุกทุกอย่างที่จะช่วยผม แม้กระทั่ง ก้มกราบตำรวจแม่ก็ทำ แต่ในที่สุด แม่ก็ทำไมต้องพูด แม่ที่บอกว่า หนูบอก
ใช้